สวัสดีค่ะ คนไหนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องผมแห้งผมช็อตผมขาดชี้ฟูแตกปลายไม่มีน้ำหนักปลายผมแข็งกระด้างหลังสระเหนียวหวีไม่ออกนะคะ แนะนำออนฟิกเคราติน ทรี in วัน ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้มันดีมากๆค่ะในออนฟิกขวดนี้นะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยสารสกัดที่บำรุงเส้นผมเน้นๆ อาทิเช่นเคราตินเชื่อมพันธะแกมผมและเคลือบแก้วจ้า และยังไม่มีส่วนผสมของเคมีอันตรายสามารถฉีดหลังสระผมทุกครั้งใช้บ่อยได้ตามต้องการเลยนะคะ หลังจากที่เราสระผมตามปกติแล้วเราก็ใช้ออนฟิกตัวนี้ฉีดให้ทั่วแล้วหวีให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากนั้นจะปล่อยให้แห้งหรือไดร์หนีบก็ได้ค่ะ และสำหรับร้านเสริมสวยยังสามารถใช้ออนฟิกตัวนี้บำรุงคู่กับงานเคมีได้ทุกขั้นตอนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉีดรองพื้นก่อนลงครีมยืดดัดสี ฉีดก่อนหนีบยืด ฉีดปลายผมก่อนม้วนแกนดัดผม ฉีดบำรุงหลังทำเคมีแทนการทำสปาอบไอน้ำได้เลยค่ะ จะสังเกตเห็นเลยค่ะว่าผมดีขึ้นชัดเจน หวีง่ายไม่พันกัน ผมช็อตคลายตัวออกและยังขึ้นเงาอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆ ไม่ฉุนไม่แสบตาด้วยจ้า ออนฟิกเคราติน ทรี in วัน ของเรามีไซส์เดียวนะคะ คือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ใช้ได้เกือบ ยี่สิบ ครั้งบวกเลยค่ะ เพราะตัวนี้น้ำค่อนข้างเข้มข้นทำออกมาให้ใช้ได้หลายครั้งมากๆค่ะ และถ้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อจากช่องทางนี้ได้เลยจ้า
ว้าว
สาวๆที่ชอบทำสีผมหนักๆ ฟอกสีผมหนักๆ ขาดไม่ได้เลยค่ะตัวนี้ แนะนำเลยจ้า